มายามลอบกับพี่น้องวันนี้น้ำท่วมลอบเลยครับฝนตกลงมาอย่างแรงครับผม สงสัยจะได้กู้กลับบ้านแล้วมั้งครับหรือไม่ก็ขุดหลุมดักใหม่แล้วครับผมเอ้าโอ้มีตัวเฉยเอ้า โอ้ตายเลย โอ้ปลาช่อนครับผม ขึ้นหายใจบ่ได้ตายครับน้ำท่วมลอบครับ โอ้ตัวงามขันดุดิตายจนเฟือดแล้วพี่น้องเลยมายามซะเที่ยงเลยเอ้ายังพอกินได้ครับ หลังแรกครับก็เดี๋ยว มาดูไว้เฉยๆครับเดี๋ยวอีกหน่อยผมจะเอานั่นมากู้ละ เอารถพ่วงมากู้ วางๆไว้ก่อนเผื่อฟุกเนาะ วันที่เอารถพ่วงมาค่อยเก็บออก โอ้ท่วมลงไปคืบสองคืบเลยครับ <laughs> วันนั้นก็ยังเข่านะต้องใช้เข่าตั้งแต่ตอนน้ำมันกำลังเริ่มขึ้นนะครับ โอ้ตัวงามกันครับปลาช่อน เดี๋ยวไปดูอีกสี่หลังที่เหลือครับ หลังนี้ก็ท่วมมิดเลยครับผมตอนนั้นแต่ก่อนตรงนี้ยังเป็นไม่มีน้ำอ่ะเดินลงไปได้อ่ะตอนนี้โอ้โห น้ำครึ่งแข้งอ่ะ <laughs> โอ้น้ำขึ้นเยอะเลยครับฝนตกแรงมากครับบ้านผม มีตัวไหมถ้ามีก็ปลุกกันพี่น้องเลย ไม่มีครับหลังนี้ ใส่ไว้อย่างนี้มันไม่เข่าด้วยครับ ครับถ้าจะขยับต้องขยับมาระดับนู่นเลยครับ ขุดตรงนู้นเนาะแล้วก็วางเนี่ยเข่าอยู่นะครับ เดี๋ยวขยันขยันกันพี่น้องเลยยังไม่ขยัน <laughs> ช่วงนี้เพลินแต่หาอย่างอื่นอยู่ครับไม่มีเวลามาย้ายลอบ เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนครับ แล้วค่อยมาย้ายมันเนาะ <laughs> ไปดูหลังถัดไปครับ หลังนี้ก็มิดเลยครับ ได้งมลอบกันเลยวันนี้ อยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> โอ้โหอยู่นู่น มีตัวไหม ไม่มีครับ วางไว้เผื่อมีปลานิลปลาตะเพียนวิ่งมัวมัวมาเข้ากับผมครับ ช่วงปลาตื่นน้ำใหม่เนาะแต่ผมพยายามลอบใหญ่เลยครับผมรอจังหวะแบบนี้แหละลอบใหญ่มาเท่าองค์มังกรนะ รอจังหวะช่วงน้ำขึ้นปลาตื่นน้ำปลาเชียวกันพวกปลาเกล็ดนะครับพวก ปลาตะเพียนปลานิล มีปลาหลงมาให้สักตัวไหมเนาะ พอปลาเวลามันตื่นน้ำใหม่มันจะวิ่งแรงครับวิ่งไม่ดูตามมาตาเรือนะ ถ้าดักกันอย่างนี้แหละครับแต่ผมก็ยังไม่เคยได้สักทีเลย ปลานิลปลาอะไรเงี้ย นี่มาดูลอบใหญ่ผม ใหญ่มากครับปากลอบอยู่นี่ปากลอบสองฝั่งเลยนะครับนู่น เขาได้ทั้งสองฝั่งครับ แล้วก็ขนาดใหญ่เท่าองค์มังกรเนี่ย จะมีลงมาให้จักตัวไหมไม่ยกดู เผื่อฟลุกปลานิลใหญ่ เห็นบางคนเขาดักได้ไหมปลานิลใหญ่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมยกไม่ได้ไหม มันมาสักทีเถอะนะ โอ้ถ้ามีตัวมันดิ้นหรอมั้ง มีสักตัวเลยนี่ โอ้ไม่มีเลยครับ เฮ้ย ไม่มีเลยไปดักไว้คืนครับผม หลังนี้ก็มิดครับผม <laughs> เฮ้ย แต่ดูก้นลอบกระดกกระดกแฮะ เอีย ผมไม่ได้วางแบบนี้เด้อ มันลุ้นกันเด้อพี่น้อง นี่ก้นลอบมันกระดกขึ้นมาเห็นบ่ที่จริงมันต้องจมอยู่นู่น มีใครมายกดูนี่เราก็วางไว้บดีนี่ นั่นจริงๆเลยว่าเขายกดูดักไว้ดู เฮ้ย แล้วก็ยกดูครับ ต้องดักอย่างนี้เอางาลงอย่างนี้ ดักไว้คืนครับนี่ยังไม่ลึกเท่าไหร่เพราะว่าผมขุดริมฝั่งมากเลยหลังนี้ พอได้ลุ้นอยู่ได้หลังนี้นะ หลังสุดท้ายพี่น้อง <laughs> ท่วมมิดเลย นี่ลุงปลาขึ้นไปตีลังอยู่นู่นละมั้ง ชายน้ำนู่นครับผม นี่ ดูเผื่อฟุกครับผมครับ เฮ้ย อุ้ย นั่นมีตัวพี่น้อง ติดตายอีกแล้วโอ้ย จมน้ำตายครับปลาช่อนมันขึ้นหายใจไม่ได้ <laughs> ได้ตัวที่สองครับปลาช่อนน้อย ตัวนี้ตั้งแต่เป็นตัวผู้ครับตัวน้อยๆเรียวๆยาวๆอย่างนี้ เสียดายนะตัวเมียไม่เข้านะให้ไปไหนสองเลย ปลามันจะชอบหารังเป็นคู่ครับ โอ้วันนี้ได้สองตัวครับวันน้ำมานะพี่น้องก็ยังพอได้ต้มมะปลาอยู่ครับผมได้สองตัวครับ ยังไม่เน่านะครับกินได้อยู่นะ เดี๋ยวดักไว้ครับรอน้ำลดหรือไม่ก็เดี๋ยวมีเวลาว่างๆก็มาย้ายขึ้นตามน้ำครับผม ขยันมาดูก็ได้กับเขาครับผม ก็ไม่เกินแล้วครับได้สองตัวครับผมวันน้ำมาครับ แต่ทัดจากนี้คงจะแทบไม่ได้มายามแล้วครับเพราะว่าถ้าน้ำมันท่วมแบบนี้แล้วปลาไม่เข้าแล้วครับอันนี้ที่มันเข้านี่คือมันจังหวะที่น้ำค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มนะครับปลามันกำลังเลิงน้ำมันก็จะวิ่งใช่ไหมฮะพอมันเข้าไปมันไปติดแล้วน้ำก็ท่วมรอบขึ้นไป ที่นี่ก็ เลยตายคือหายใจไม่ได้ก็เลยตายแต่ที่นี่พอน้ำมันเลยรอบไปเป็นคืบสองคืบอย่างนี้แล้วไม่เข้าแล้วครับผม เดี๋ยวก็ทิ้งไว้จนกว่าจะน้ำลดแล้วครับบ้านผมน้ำมันขึ้นลงเร็วลดเร็วนะครับเพราะว่าน้ำมันไหลท่อตอนนี้มันไหลไม่ทันเฉยๆแต่มันไหลผ่านไปมันก็ลดลง เดี๋ยวค่อยมายามกันใหม่ วันนี้ก็พอได้ต้มมะปลาอยู่นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ